รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันปันสุข วันนี้จะพาทุกคนไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆ สภานักเรียน และสมาชิกชุมนุมกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ที่วันนี้มีภารกิจ ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน
ตอนนี้กำลังต้อนรับคณะกรรมการกำลังเตรียมพร้อมอยู่ค่ะใช่ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีการฝึกซ้อมโดยการฝึกบทพูดค่ะแล้วก็จะมีแบบว่าเตรียมพร้อมในเรื่องของการไหว้ด้วยค่ะ
วางแผนการนำเสนอยังไงครับวันนี้
วันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของอัตลักษณ์ของโรงเรียนค่ะแล้วก็จะเป็นวิสัยทัศน์ประมาณนี้ค่ะใช่
อ๋อ นี่เป็นเด็กๆ จากชมรมลูกอยุธยาวิทยาลัยมารยาทงามตามแบบไทยค่ะ
อะฮะ
เด็กพวกนี้ก็คือผ่านการฝึกมารยาทแล้วก็ประกวดงานศิลปหัตถกรรมชนะเลิศนะคะ
ขอบคุณครับ
โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยของเรามีอายุรวม 119 ปีค่ะ
ดิฉันนางสาวเกศแก้วกัลยารุณอากาศนะคะ เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย เป็นประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ สำหรับตัวหนู หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีจิตอาสาที่อยากจะทำเพื่อผู้อื่นค่ะ โดยตำแหน่งของประธานนักเรียนนะคะ จะต้องออกหน้ารับงาน แล้วก็คิดถึงผู้อื่นเป็นหลักค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าหนูมีความเหมาะสมในทางด้านนี้ จึงได้มาเป็นประธานสภานักเรียนของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะ เราจะพาท่านประธาน ไปถวายพวงมาลัยข้อพระกร และถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์ขององค์รัชกาลที่ 8 ค่ะ
นี่เราสองคนถือว่าเป็นแผนกอะไรกันเนี่ย
เป็น ทีมโสตโรงเรียนค่ะ
ทำมานานขนาดไหนแล้วครับ
อ๋อ หนูทำมาปีนี้เป็นปีที่3ค่ะ
อืม
ของหนูปีที่2อะค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านขึ้นนั่งบนรถรางเพื่อออกเดินทางต่อค่ะ
เออ เป็นทีมโสตนี่ต้องทำไงบ้างอะครับ
อ๋อ ก็สมัครค่ะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับแบบว่าภาพวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางงานจะมีไลฟ์สดด้วย ก็ไปทำตรงนั้นด้วยค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาทำตำแหน่งนี้
อ๋อ หนูชอบเรื่องการถ่ายภาพอยู่แล้วค่ะ แล้วความจริงก็คือสมัครเป็นพิธีกรแต่ว่าอยู่ๆก็ได้มาถ่ายภาพ ก็เลยชอบถ่ายภาพไปเลย
อ๋อเป็นพิธีกรได้ด้วย
ได้ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอภิสดาอาภาวิทยานะคะ เป็นนักเรียนตัวแทนของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนของเราก็ได้มีทางด้านผู้ใหญ่นะคะ มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็เด็กๆนักเรียนในของเราที่มีหน้าที่นะคะ ก็เตรียมตัวต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ จะนำเสนอเรื่องการทำอาหารค่ะ ก็คือน้ำแล้วก็ขนมที่เสิร์ฟบนโต๊ะ
เราทำน้ำสมุนไพรใช่ไหมคะ โดยน้ำสมุนไพรเนี่ยเป็นน้ำอัญชันมะนาวค่ะ จะมีตะไคร้อยู่ด้านล่าง มีผสมสไปซ์มีมะนาวแล้วก็อัญชันอยู่ด้านบนค่ะ ส่วนโดยขนมนะคะจะเป็นชีสทาร์ตค่ะ แล้วก็วุ้นกะทิค่ะ
ครูทำแล้วให้เด็กช่วยค่ะ แต่ว่าเด็กอ่ะจะชงเป็นคนชงน้ำเดี๋ยวจะมีน้ำสมุนไพร สมุนไพรจะเป็นน้ำตะไคร้อัญชันมะนาว
นะแล้วทางโรงเรียนฝึกเด็กยังไงอะครับ
อ๋อจะเป็นวิชาเพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติมของเด็กม.1
นะคะ หรือโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องค่ะ จัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ก็ School Twinning ก็คือชุมนุมในการรวบรวมเงินเพื่อไปบริจาคให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชุมนุม School Twinning ค่ะ หรือโครงการโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องค่ะ เป็นกิจกรรมที่เปิดรับบริจาคนะคะ เพื่อระดมทุนนะคะ ไปให้กับน้องๆที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองมะลิประเวศวิทยาจังหวัดจันทบุรีค่ะ โครงการนี้นะคะจัดตั้งขึ้นโดยพระเทพค่ะ จัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาการศึกษาให้กับน้องๆที่ขาดแคลนค่ะ
การพูดสุนทรพจน์ระดับภาคที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคง ในราชอาณาจักรกองทัพที่1ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าได้ เปลี่ยนมุมมองใหม่แล้วก็ มีโอกาสได้เข้าไปพูดสุนทรพจน์ในภายใต้หัวข้อเยาวชนรักสถาบันค่ะ ในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่ ดิฉันปลื้มปิติและเปลี่ยนมุมมองใหม่ จนมิสามารถกล่าวออกมาเป็นวาจาได้ มีเพียงน้ำใสๆที่ไหลลินออกมา เป็นคำตอบที่ชัดแจ้งแล้วว่า รักสถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์ มากเพียงใด เกิดใต้ร่ม ไตรรงค์ผืนธงชาติ ก้องประกาศ เอกลักษณ์ แห่งศักดิ์ศรี เทิดทูนชาติ ศาสน์กษัตริย์ ฉัตรธานี ทำความดี ตอบแทน คุณแผ่นดิน สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีการรำนะคะที่เป็นวัฒนธรรมของไทย แล้วก็เป็นชุมนุมของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยด้วยค่ะ มีผู้ใหญ่จากหลากหลายส่วนนะคะ มาที่โรงเรียนของเราค่ะ เพื่อศึกษาดูงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนหรือว่าทางด้านพิพิธภัณฑ์ค่ะ ฝึกฝนเรื่องความกล้าแสดงออก แล้วก็ฝึกฝนเรื่องทักษะต่างๆ ที่ตัวเองถนัดตามแต่ละชุมนุมค่ะ
ครับก็จากที่ทุกท่านได้เห็นทางด้านบนนะครับก็จะเป็นวงดนตรีของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็จะเป็นนักเรียนทุกคนที่มีความสามารถนะครับทางด้านเครื่องสายแล้วก็เครื่องทุกอย่างของดนตรีไทยเลยนักเรียนทุกคนก็ได้ไปรับรางวัลต่างๆนานามาจากหลายๆเวทีครับก็จะอยู่ทางด้านบนเลยครับ
เพราะว่าอยากเป็นครูดนตรีค่ะ
เสียงเพลงเพราะครับ แล้วก็ มี
เพราะว่าสนุกค่ะ แล้วก็ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย
เพราะว่าที่บ้านมีวงดนตรีอยู่ค่ะ แล้วก็จำเขามาแล้วก็มาเล่นค่ะ
ก็ฝึกบ่อยๆค่ะ แล้วก็หมั่นซ้อม ค่ะ
หนูจะเรียนต่อครูดนตรีค่ะเพื่อไปสอนเด็กๆน้องๆให้อนุรักษ์ความเป็นไทยเพิ่มค่ะ จะได้ดนตรีไทยจะได้คงอยู่ไปนานๆค่ะ
ในเรื่องของการทำงานในภาคพลเมืองนะครับ ทั้งการศึกษาในเรื่องของประชาธิปไตย ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนและในสังคมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องเริ่มต้นที่แนวทางของสภานักเรียนครับ คือเราจะทำกิจกรรมที่ส่งเสริมคารวธรรม ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม ให้สอดคล้องกับค่านิยมของโรงเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนเพียรทำดี มีวินัยและรับใช้สังคมครับ
ในเรื่องของจิตอาสาอยุธยาวิทยาลัยนะคะ ด้วยโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ฉะนั้นในส่วนของการดำเนินงานโดยท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีดร.กิตศักดิ์เชื้อพันธ์นะคะ ในการดำเนินงานเราก็จะดำเนินการอย่างเป็นระบบนะคะ
เพราะฉะนั้นส่วนที่ โรงเรียนได้พยายามพัฒนานะครับ ก็ ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยท่านผู้อำนวยการเนี่ยได้พัฒนาในเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอน
ฟังจากที่ท่านรองได้ เล่าให้ฟังเกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็ วิวัฒนาการตลอดจนหลักสูตรการศึกษาปัจจุบัน รวมถึงการที่ตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเข้ามาในที่นี่ รู้สึกมีความสุขอบอุ่นและประทับใจ เราเห็นเด็ก มีส่วนร่วม เห็นอากัปกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยของนักเรียน เห็น วุฒิภาวะ เห็นภาวะการนำของเด็ก ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น สภานักเรียนในระดับที่อาจจะเป็นม.5 หรือม.6 แต่จริงๆท่านสร้างไว้ตั้งแต่ม.4 ก็เป็นระดับผู้นำแล้ว ซึ่งอันเนี้ย ผมจะบอกว่ามันสอดคล้อง กับทางที่กองบัญชาการกองไทยหรือว่าหน่วยงานราชการทางความมั่นคงหรือกลาโหมเองก็ตามเนี่ย เรามี ความต้องการที่จะสนับสนุน เด็ก ให้มีโอกาสได้แสดงทักษะขีดความสามารถหรือว่า ความคิดสร้างสรรค์ของเขาในแนวทางที่เขาถนัดหรือมีความสนใจและมีความเชี่ยวชาญ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราพยายามจะเข้ามา ขับเคลื่อนแล้วก็สนับสนุนทุกกิจกรรมของโรงเรียน
วิทยาศาสตร์ไทยค่ะ อุปกรณ์การเรียนการสอนที่ใช้ตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียน
อาคารสิริมงคลานันท์ค่ะ ค่ะสำหรับอาคารสิริมงคลานันท์นี้นะคะ สร้างหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ค่ะ อีกหนึ่งอัตลักษณ์ของอาคารนี้นะคะ คือกระเบื้องลายเสือค่ะ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยของเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายแดนส่งจำแนกมิตรนะครับ เป็นประธานชุมนุมมัคคุเทศก์โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวสุพิชารัฐสุวรรณกิจค่ะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมมัคคุเทศก์จิตอาสาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนบดีอิ่มเกตครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมมัคคุเทศก์จิตอาสาครับ
การคัดเลือกทีมงานนะครับ เราจะทำงานกันเป็นบูรณาการนะครับ ทั้งผมซึ่งเป็นตัวประธาน คัดน้องๆ ซึ่งดูว่าจะมีความรู้ความสามารถในด้านประวัติศาสตร์สังคมและการแนะนำตัวนะครับ แล้วก็ด้านคุณครูนะครับ คัดลูกศิษย์แต่ละคน ซึ่งเล็งเห็นว่าอาจจะมีความสามารถพอที่จะเป็นการนำชมเที่ยวในอยุธยานะครับ เพราะจังหวัดอยุธยานะครับมีการท่องเที่ยวที่เยอะมาก เป็นอุตสาหกรรมหลักของจังหวัดเลย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวโบราณสถาน การท่องเที่ยวเชิงศิลปวัตถุศิลปวัฒนธรรมครับ
ก็ในด้านความกล้าแสดงออกค่ะ เพราะว่าพอได้นำเสนอแล้วเราได้เจอกับผู้คนในหลากหลายแบบ เราก็จะทำให้มีสมรรถนะในด้านการพูดแล้วก็การนำเสนอมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องความรู้ค่ะ เพราะว่าเรามีการซักซ้อมในการท่องประวัติศาสตร์มามากมาย ซึ่งหนูคิดว่าก็น่าจะได้ความรู้ในด้านการประวัติศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
จะถึงคิวเราแล้วเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ เตรียมมาหลายวันเลยค่ะถึงจะมา พูดอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
ชมรมนี้คือหนูได้ฝึกพัฒนาการพูดของตัวเองค่ะ เป็นคนที่แบบมีความมั่นใจมากขึ้น มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ศึกแล้วคือหนูก็สามารถที่จะค้นคว้าเรื่องต่างๆในด้วยตัวเองเยอะขึ้นนะคะ
ก็ได้รู้เกี่ยวกับทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนด้วยค่ะ มีแค่แบบในวัดอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยเลยค่ะ
หนูชอบเรื่องประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบไปนอกสถานที่ด้วยค่ะ
ประวัติการเรียนรู้ประวัติศาสตร์น่าสนใจนะครับ ซึ่งอยากให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสมัยอยุธยานะครับ
หนูชอบที่มันเป็นแบบพวกของโบราณอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไงค่ะ คนในสมัยก่อนใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ก็จริงๆส่วนมากการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เก่าครับก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแล้วก็ในการเป็นเขาเรียกว่า passion ที่ให้ศึกษาว่าเขาไปถึงขั้นไหนกันบ้างในแต่เพราะว่าในเนี้ยครับส่วนมากก็จะรวบรวม ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จทั้งด้านการทหารธุรกิจหรือว่าอาชีพต่างๆครับผม
หนูคิดว่ามันได้เห็นถึงความสำคัญของบรรพบุรุษที่ต่อสู้มาเพื่อเป็นประเทศขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ต่างๆ ให้เราได้ศึกษากันถึงทุกวันนี้ค่ะ
บรรพบุรุษชาติไทยเราอ่ะได้ปกป้องบ้านเมืองไว้ให้เราอยู่ในช่วงในยุคสมัยนี้ ถ้าเกิดไม่มีพวกท่านน่ะเราก็ไม่มีที่อยู่แล้ว
อยากจะเชิญชวนคนรุ่นใหม่นะครับประวัติศาสตร์ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดครับยิ่งเราเจาะลึกเข้าไปเท่าไหร่มันยิ่งมีข้อสนุกมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆซึ่งมันสนุกมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับเหนือความคาดหมายหรือว่าเป็นเรื่องปกติพื้นฐานที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยเราอยากจะบอกว่าประวัติศาสตร์นะครับถ้าเราไม่มีประวัติศาสตร์เราก็จะไม่มีอนาคตและปัจจุบันครับ
นอกจากกิจกรรมของชุมนุมมัคคุเทศก์น้อยที่นำชมภายในโรงเรียนแล้วนะคะ ยังสามารถนำชมภายนอกของโรงเรียนได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะมาที่วัดสุวรรณดารารามค่ะ
สำคัญของที่นี่นะคะจะเป็นวัดประจำราชวงศ์จักรีค่ะ เอกลักษณ์หลักๆนะคะ จะเป็นพระอุโบสถที่ทรงตกท้องช้างค่ะ หรือว่าคล้ายๆเรือสำเภานะคะ ซึ่งเป็นการแบบอยุธยาค้าขายกับต่างชาติอะค่ะจำลองเรือสำเภาค่ะ
แต่ว่ามันก็เก๊เยอะครับ เพราะว่ามันมีเก๊มาตั้งแต่สมัยกรุงแตก ครับและในปี 2504 เองนะครับ
อยุธยามีแหล่งประวัติศาสตร์ให้ศึกษามากมาย ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวอยุธยากันเยอะๆนะคะ
สวัสดี โอ้โหหวัดดีหวัดดีเลย
กลุ่มต้น
อ๋อ
ค่ะที่เรียนเก่งเรียนดี
ดีดีดี
นี่มอะไรนะลูก
ป.3
ม.3
ป.3 เลย
โตขึ้นเลยลูกโตขึ้น
อยากเป็นอะไรลูกกองบัญชาการกองทัพไทยเราอยากมาให้กำลังใจโดยเฉพาะเด็กที่ มีความตั้งใจ แล้วก็อยากให้รู้ว่าเอ้ยยังมี คนที่พร้อมสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมในทางที่เขามีความถนัดมีความเชี่ยวชาญก็จะให้กำลังใจคุณแม่ด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่ ตั้งใจดูแลเด็กแล้วก็สนับสนุนลูกในทางที่ดีเนาะ
เพราะว่า
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้นะครับ
ในส่วนของการมอบทุนให้กับนักเรียนทั้งสองรายโดยนักเรียนของเรานะคะได้มีความตั้งใจในเรื่องของ การเรียนนอกจากการเรียนก็จะมีเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาที่ช่วยเหลือให้กับทางโรงเรียนโดยในส่วนหนึ่งก็ เราได้ให้ครูที่ปรึกษาได้เข้าไปศึกษาข้อมูลของนักเรียน แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านจากโครงการของสพฐ.ก็ทำให้เราได้ข้อมูลจากนักเรียนจริงๆแล้วเนี่ยยังมีนักเรียนอื่นๆอีกแต่ใน2รายนี้เราพิจารณาจากในส่วนของ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับหลานสาว
ก็รักเขาอะรักอยากให้เขาเรียนจบเรียนที่ดีได้มีงานการทำและพี่น้องก็ไม่มี
พี่น้องก็ไม่มี
แต่ก็อยากให้กำลังใจว่าในสิ่งที่ยายตั้งใจดูแลหลานเนี่ยและหลานก็เป็นเด็กดีมีความตั้งใจดีแล้วก็อยากสนับสนุนคนทำดีให้กำลังใจกันส่งเสริมกันเท่าที่เรามีกำลังเนาะ แล้วก็ เอาใจช่วยให้หลานได้เป็นครูนาฏศิลป์เร็วๆต้องเรียนอีกกี่ปีครูนาฏศิลป์เนี่ย
เรียนตี
ก็มีการงานมั่นคงอะค่ะเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงยาย
ขนาดเป้าหมายในชีวิต เรื่องของการอะไรเรื่องอาชีพ
ก็ตอนนี้ก็มีหลักๆก็คือเป็นครูนาฏศิลป์ค่ะ
แล้วทำไมถึงชอบนาฏศิลป์
หนูเป็นคนที่ชอบเต้นชอบรำอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าไปการเรียนแล้วไปเรียนอย่างเดียวแล้วจะแบบไปเป็นหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เหมาะ หนูชอบเต้นชอบรำหนูก็เลย อยากเป็นครูนาฏศิลป์ค่ะ
น้องๆนักเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ จริงๆกับการต้อนรับตั้งแต่ก้าวแรกจนถึง วินาทีนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ในส่วนตัวผมเองมีความสุขประทับใจและก็ชื่นชม ในหลายๆส่วน ไม่ว่าจะ เป็นการที่ โรงเรียน ได้ชี้สะท้อนให้เห็นคุณภาพและมาตรฐานที่สูงมากๆโรงเรียนเปิด พื้นที่เปิดโอกาสแล้วก็ ให้ เวลาให้เด็กๆได้มี โอกาสได้แสดงออกถึงทักษะความสามารถ ที่ตัวเองสนใจหรือมีความเชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นการพาชม ในบทบาทของมัคคุเทศก์ ซึ่ง หลายคนเด็กที่อยู่ประจำแต่ละจุดในแต่ละห้องที่เราศึกษาดูงานเนี่ย เขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็ มีความมั่นใจ ในการนำเสนอในแต่ละห้องได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีความรู้ลึก ในแต่ละห้องเรียกว่า ผมก้าวมาที่นี่เหมือนผมได้ก้าว เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ยุคหนึ่ง ของชนชาติไทย ทำให้เราได้ย้อนรำลึกถึงว่า บรรพชนของเรา กว่าท่านจะปกบ้านป้องเมืองรักษาเอกราชของเราไว้จนทุกวันนี้เนี่ย มันมีเรื่องเล่า มันมีเรื่องราวมากมาย ที่เราบรรพชนรุ่นหลัง ควรรู้ แล้วก็เป็นความมีส่วนร่วมในความภาคภูมิใจ
ก็วันนี้อยากจะเอา ของเล็กๆน้อยๆมาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ที่ทำจิตอาสาแล้วก็ทำความดีตรงนี้นะคะ ก็สยามโสภาขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทำความดีต่อไปนะคะ ไปแบ่งกันนะ
2 3